ครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแอดมินบ้านเฮาหรือเพจโนนดินแดงบ้านเฮานะพี่น้องอัปเดตรายงานการจราจรอยู่อำเภอโนนดินแดงขาเข้ากรุงเทพวันนี้มื้อนี้ปริมาณรถหลายมากครับท่านผู้ชม ทักทายนะครับรถเยอะมากนะครับ รถเยอะมากเคลื่อนตัวได้นะท่านผู้ชม นี่เป็นรถขาเข้ากรุงเทพหรือลงเขาช่องตะโกนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถขาเข้ากรุงเทพหรือลงเขาช่องตะโกอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับพี่น้องครับ การจราจรในมื้อนี้ขาเข้ากรุงเทพวันที่2เราคึกคืนคึกคืนนะครับผู้ใดที่เดินทางก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท เดี๋ยวสักครู่อีกบ่โดนผมคงจะไปไล่สดอยู่เขาช่องตะโกนะครับผมคุณพงศักดิ์ครับผมคุณพรศักดิ์สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ รายงานการจราจรช่วง 11:45 น.วันที่2เดือนมกราคมปี 2564 นะครับการจราจร อำเภอโนนดินแดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ปริมาณรถหลายเคลื่อนตัวได้นะครับเสียตะบุรีรัมย์ว่าสวัสดีครับแอด หนาวครับเย็นๆครับคุณเจตสวัสดีครับผม รายงานการจราจรในสายๆมื้อนี้นะครับคุณสุรศักดิ์สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ การจราจร อัปเดตประจำวันที่2เดือนมกราคมปี 2563 คุณชินว่าตอนนี้อยู่บ้านโคคาน กะหลายอยู่ขาเข้ากรุงเทพแม่นี่กำลังลงไปเลยแหละคุณใบเฟิร์นว่าเดินทางขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ ครับจาก คุณใบเฟิร์นนะครับผมคุณมะนาวแป้นบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับ คุณกิตติยานะครับสวัสดีแอดเป็นยังไงแน่นอ สดนะครับคุณนิพาพรดีค่ะหนูมาแต่6 โมงฮอดแล้วบ่ครับ คุณเฉลิมศักดิ์นะครับที่โคคารถเยอะเหมือนกันนะครับทางร่วมกตัญญู ตาพยา ครับผมขอบคุณครับคุณพัด โอ้อ่านบอกสวัสดีครับแอดครับผมคุณรถตู้บองตะนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณสมเกียรติสวัสดีครับ คุณกิติยาบอกว่าอะไรนี่อ่านคอมเมนต์นะครับมากินก้อยปลาเด้อแอดได้เลยได้เลยนะครับผม คุณจันทานะครับผมออกมาจากอำเภอปราสาท ยังไม่ได้เลยทำไมเนาะ2564แล้วครับแมน2564คุณเสือหวยนะครับผม คุณพรุ่งนี้คงโล่งนะถนนขอให้โล่งนะครับแต่ตอนนี้การจราจรอยู่อำเภอโนนดินแดงนี่ครับกำลังมุ่งหน้าลงไปเขาช่องตะโกนะครับสวัสดีครับคุณมีนาครับผม สวัสดีครับคุณแอดคุณอภิญญานะครับผม ถึงบ้านแล้วค่ะคุณนิพาพรนะครับตอนนี้ยังข้ามถนนบ่ได้เลยนี่ฟังนี่ สวัสดีปี64นะครับผมสวัสดีครับคุณ อย่างน้อเสกสรรนะครับ ปริมาณรถก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง เคลื่อนตัวได้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทาง โดยความระมัดระวังนะครับข้ามถนนข้ามอย่างนี้ก็ ชะลอกันได้ก็จะชะลอนะครับผมคุณไข่เยี่ยวม้าขึ้นฮอดบ้านฮะบ่ได้กลับบ้านปีใหม่อยู่ระยองดูแลสุขภาพพร้อม คุณจันทารถติดมากเลยครับแอดยุทธ คุณต้นนะครับมืออื่นเช้ารถเป็นแต่ติดบ่แอดติดแล้วครับแต่ขนาดมื้อนี้ก็เริ่มหลายแล้วนี่เห็นบ่นี่ นี่อยู่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม คุณวันชัยครับสวัสดีครับ คุณกิตติศักดิ์สวัสดีครับ คุณสนธยาเมื่อวานโล่งมากวันนี้แหละบ่โล่งเลยมื้อนี้รถหลายครับ คุณลำพูนจากพิจิตรหนาวค่ะโอ้อยู่โนนดินแดงก็หนาวดูแลสุขภาพพร้อมเด้อคุณลำพูนเด้อ อยู่สารคามกำลังเดินทางปลอดภัยนะคะคุณทิศบุญศรีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมปิดการไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบื้องเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ